แสดงให้เห็นว่าในนโยบายปฏิรูปกองทัพของพวกเราได้รับการตอบรับดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอยู่ในค่ายทหารที่อาจจะมีใครหลายคนพยายามที่จะสร้างภาพนะครับใช้ ไอ โอ ใช้อะไรเป็นภาพให้ดูเหมือนกับว่าทหารกับก้าวไกลเป็นปฏิปักษ์กัน อันนั้นไม่ใช่เป็นความเป็นจริง เลิกพูดอะไรแบบนั้นได้แล้ว ก้าวไกลสามารถที่จะ หานโยบายที่ทำให้ <coughs> พี่น้องพลทหารเนี่ยมีสวัสดิภาพมีสวัสดิการที่ดีขึ้นได้แน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ แน่นอนว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วเราก็คงจะ ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ แล้วเราก็เห็นจุดอ่อน เห็นสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงอีกเยอะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่การเลือกตั้งใหญ่นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศ ก็ อยากอยากจะหวังว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นถึงความตั้งใจของเราเลือกเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศ เลือกแก้วไกลเลือกก้าวไกลทั้งแผ่นดินครับ ขอบคุณครับ
ขอ ขออนุญาตถอดแมสนะฮะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณอ๊อฟสุรชาติเทียนทองนะครับ ต้องแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าคุณอ๊อฟเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ เท่าที่ได้เจอกันในระหว่างหาเสียง แล้วก็ได้พูดคุยกัน คุณอ๊อฟเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ลงพื้นที่ตลอด ผมดีใจกับคนจตุจักรหลักสี่มากๆนะครับ ที่ได้ผู้แทนอย่างคุณอ๊อฟจริงๆครับ ยินดีกับคุณจตุจักรหลักสี่ด้วยนะครับ ครั้งนี้นอกจากจะต้องขอบคุณคุณอ๊อฟนะครับ ที่ได้ทำให้รู้จักการเมืองในอีกรูปแบบหนึ่งเท่าที่ เวลาที่เรามีจะจะได้ทำความรู้จักกับการเมืองในท้องที่ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลย คือประชาชนชาวจตุจักรหลักสี่นะครับ ที่ทำให้ผมได้ซึมซับวิถีของการเมืองไทย ซึมซับปัญหาต่างๆของคนในพื้นที่นะครับ ว่ามันมีปัญหาอีกหลายอย่างที่เราอยากจะเข้ามาดูแลพี่น้องมีปัญหาอีกหลายอย่างที่พร้อมจะให้พรรคก้าวไกลของเราลงมาแก้ไขปัญหาในพื้นที่จตุจักรหลักสี่รวมถึงปัญหาของพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณประชาชนจริงๆ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็คงจะได้ออก ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้เรานะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทีมพรรคก้าวไกลจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆ ทีมอาสา ทีมสส ทีมสกนะครับ แล้วก็ว่าที่ผู้สมัครขอบคุณมากๆจริงๆ ครั้งนี้เราได้ซึมซับความเป็นครอบครัว ซึมซับความเป็นก้าวไกลที่ทุกคนเสียสละเวลามาช่วยเหลือกัน มา มาทำให้พื้นที่นี้ได้ ได้มีแสงสว่างอีกครั้งนะครับ และเราเชื่อครับว่าก้าวไกลของเราก็จะผลักดันนโยบายต่างๆของเราเพื่อพี่น้องประชาชน และสำหรับตัวผมหลายคนก็คงจะมีข้อสงสัยว่าหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นยังไง ต้องบอกเลยนะครับว่า จากประสบการณ์ที่ได้รับตลอดระยะเวลาที่หาเสียงกว่า สี่สิบห้า วันนี้นะครับ ผม ดีใจที่ กำลังจะมาเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองไทย และผมยืนยันครับว่าเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้า จะได้เห็นเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณเป็นสสกรุงเทพมหานครแน่นอนครับ
ครับไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ
ก่อน
เชิญเลยครับ
ก่อนจะไปถึงเลือกตั้งใหญ่นะครับ คุณเพชรกรุณพลหลังจากนี้วางอนาคตทางการเมืองตัว